ได้ดอก
ตั้งตัวเอาลงสแมั
เอา ปิดตลอดนี่ก็พอแล้ว
ปิดพัดลมนี่
ปิดพัดลมเนี่ย
ตาย
ปิดพัดลมเนี่ย
ตายปิดพัดลมนี่
ดีนะไม่ได้บอกผม ไม่อะไรไง
ตายปิดพัดลมนี่
ไปตลาดใช่ไหมเนี่ย
เอาวางเต็มเม็ดเลย
รถมันติดอยู่ทางคุณน่ะ
หมดทัดเก๋
ปิดพัดลมเนี่ย
ปิดพัดลมนี่ตาย
ปิดแอร์เนี่ยผู้ใดเปิดแอร์
ยังไงบุญปิดทั้งบุญ
กันนั่นล่ะพัดลมใหญ่เหรอ
มายืนทางนี้หลายคน
ไปไปยืนทางพุ่นไปรวมรวม
มาทางนี้เลย
นั่นน่ะทางเงี้ยผ่านหัน
วิดีโอว่าอะไรนะ
โอ้ยเนาะ อยากเนาะคือบอกอันเดียว
เออ ตั้งเรียกว่าขี้แล้วไง ผมแล้วผมแล้ว
อันนี้ของยายน้อย
ไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
อันนี้ของยายน้อยอันนี้ของคุณนาย ของผมบ่มี
ผมมาตีแล้ว
อะไรนะ
เออ
อะไรครับอะไรครับ
มาคนเจ้าของ
มาใกล้ๆได้ไหมของผมบ่มีอย่างเดียว โอ้ยปิดพัดลมนี่ ฮะ ของผมเปลี่ยนดิของผมเปลี่ยน
เอาแก้วมาลองเพลงไหม
ให้เจ้าสำบายดี
เออ
เอาล่ะสแม่ เดซูยู
พอเลยเหรอ
เบอร์เด
มันยากเนาะ
ไม่อยากจะคิดตรงสาม
แม่ช่วยเพลงมันมันล่ะเออ
ลองไหมเนี่ย
เอาแต่แม่สองคนเป่ามาได้เลย
Birthday to you. Happy birthday.
เอาไม่ได้ไหม ลบเนี่ย Happy birthday Happy birthday มึงอย่ายาน เอาสองคนเป่าแต่แม่เลยซอยกันได้สองคนเหรอ
อย่าเป็นลมเด้อ มาดับ
ฝากให้แล้วไป
แก้วไปเลยแก้ว
เออ
มัดมัดไปที่